โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเลยจะมาพูดเรื่องกิจกรรมที่เนยจัดเจ็ดฉลองเจ็ดร้อย sub ให้มันแน่ชัดนะคะ เนื่องจากไอคลิปที่เนยมาเปิดรับพับ เอฟ เอ มันคือแบบเนยยังพูดไม่หมดไงเออ แล้วก็แบบมีแบบ คนมาถามว่าแบบ เฮ้ยมาสกาชาพี่อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่มาสหลักจริงๆเปล่าวะเออไม่ใช่นะคะทุกคนคือมาสกาชาก็อยู่ส่วนของมาสกาชานะคะ ส่วนมาสหลักของเนยก็อยู่ส่วนของมาสหลักของเนยนะคะ คือไอหัวน้ำตาลตัวเนี้ยคือมาสหลักจริง ๆของเนยนะคะ ทุกคนโอ้ยเออเออเอออย่าเพิ่งงงนะคะ ทุกคนคือไอตัวเนี้ยก็ยังคงเป็นมาสเดียวของเนยนะคะ ทุกคนเนยไม่เปลี่ยนมาสนะมาสกาชาก็อยู่อยู่ของส่วนมาสกาชานะคะ ทุกคนแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่าจะวาดมาสหลักของเนยหรือมาสกาชาของเนยนะคะ ทุกคน ก็ ใครที่อยากได้สีจากมาสของเนยนะคะ ไปหาดูตามชุมชนของเนยนะคะ เนยมีแจกเอาไว้นะคะ ทุกคน ก็ ค่ะ จะพูดอะไรต่อนะ เดี๋ยวนะ <laughs> เนี่ยพอมันมาถ่ายคลิปแล้วมันก็แบบสตันแบบอะไรคิดไม่ออกอะ่ะ เออ เป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยอะไรของกูอันเนี้ย อ่า แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือทุกคนไม่จำเป็นต้องวัดต้องวาดเนยก็เสมอไปก็ได้นะคะ สามารถวาดคนในช่องของเนยก็ได้นะคะ หรือวาดให้เนยคู่กับคุณหรือคู่กับใครก็ได้นะคะ แต่ขอให้มันเป็นตัวละครที่มันมีอยู่ในช่องเนยด้วยนะคะ หรือมีบทบาทอยู่ในช่องเนยนะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ก็มาแถลงให้ชัดเจนกว่าคลิปเปิด เจ็ดร้อย sub คลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนก็ไปละ